อีซูซุมีเซเว่นช้อยส์ เมืองไทยประกันชีวิต
คิดจะไปเป็นคุณครูสระอาสระอูก็ไม่รู้หรือเป็น
เครื่องสำอางเค เอ็มเอ เครื่องปรับอากาศ Panasonic Eco Navy
Oh yes.
คุณยังอยู่กับรายการ The Trainer ปั้นฝันสนั่นเวทีปีสี่
The Trainer ปั้นฝันสนั่นเวทีปีสี่ Live Edition
Live Edition ถ่ายทอดสดจากเวสต์วูดสตูดิโอรัชดา สามสิบสอง
เอาละค่ะก่อนที่เราจะมาพบกับโชว์จากพี่ๆซีซั่นก่อนนะคะ เรามาทวนหมายเลขของน้องๆกันสักเล็กน้อยดีกว่าค่ะ
ได้ครับ ก็มีทีหนึ่งกับ trainer นะครับ
ค่ะ แล้วก็น้องพลนะคะ ที่สองค่ะ น้องว่านและเทรนปั่นค่ะ
และที่สามน้องเฟย่าแล้วก็ trainer ย่าย่าหญิง
ที่สี่น้องซันเดย์และ trainer เจเจตริน
ที่ห้าน้องเจมและ trainer คัตโตะ
กองเชียร์ที่อื่นสู้เขาหน่อยสิจ๊ะ ที่หกน้องอนันต์และ trainer ตั๊กสิริพร
และที่เจ็ดน้องวุ้นเส้นและ trainer มัมลาโคนิกครับ
อย่าลืมนะคะ คุณผู้ชมทุกคนจะเป็นผู้ให้การตัดสินนะคะ ว่าน้องๆ คนไหนที่จะเป็น The Winner ของ The Trainer Season สี่ นี้นะคะ รักใครเชียร์ใครนะคะ พิมพ์ทีตามด้วยหมายเลขที่คุณชื่นชอบ แล้วส่งเข้ามาที่ สี่หนึ่งหนึ่ง หนึ่งเก้าสองเก้า ค่ะ
ก่อนที่ผมจะนำคุณผู้ชมทุกคนไปสู่เวลาที่เราจะต้องปิดโหวตนะครับผมมีโชว์จาก The Trainer รุ่นพี่นะครับรุ่นหนึ่งถึงรุ่นสามนะครับก็มีน้องไอน้องแนชน้องเข้าปั้นนะครับเดี๋ยวเราจะไปดูเขาโชว์กันและหลังจากนั้นเนี่ยผมจะประกาศปิดโหวตอย่างเป็นทางการอีกทีครับ
ค่ะ
เชิญชมเลยครับ
ในคืนที่ฟ้านั้นเต็มไปด้วยแสงไฟ เราโอบกอดกันและมองไปบนฟ้าไกล สุดหัวใจ สุดสายตา มีแต่ เรา ดวงจันทร์ล่องลอยและมอบความรักให้กัน ขอบอย่างนี้ที่คอยดูแลรักฉัน จากหัวใจ จากนี้ไป มีแต่เธอ
ฉันไม่รู้ว่าวันพรุ่งนี้ดวงดาวจะหายไปไหน ฉันไม่รู้ว่าวัน พรุ่งนี้ท้องฟ้าจะเป็นเช่นไร แต่ฉันก็รู้หัวใจของฉัน จะมีเพียงเธอ รักเพียงแต่เธอ โอบกอดเธอด้วยรัก รักที่ห่วงใย ใจฉันให้เธอ มันเป็นของเธอรู้ไหม ทุกคำมันกลั่นออกมาจากหัวใจเราลอยข้ามฟ้า ท่ามกลางหมู่ดาวจะไม่มีความเหงา เข้ามากล้ำกลายเพลงนี้เพื่อเธอ มันเป็นของเธอรู้ไหม สัญญาจะดูแลเธอจากนี้ ตลอด
ในบางครั้งฉันทำให้เธอเสียใจ แต่ทุกๆครั้งเธอพร้อมจะมองข้ามไป จะเข้าใจ ให้อภัย คนอย่างฉัน
ฉันไม่รู้ว่าวันพรุ่งนี้ดวงดาวจะหายไปไหน ฉันไม่รู้ว่าวันพรุ่งนี้ท้องฟ้าจะเป็นเช่น ไร แต่ฉันก็รู้หัวใจของฉัน
จะมีเพียงเธอ รักเพียงแต่เธอ โอบกอดเธอด้วยรัก รักที่ห่วงใย ใจฉันให้เธอ มันเป็นของเธอรู้ไหม ทุกคำมันกลั่นออกมาจากหัวใจเราจะลอยข้ามฟ้า ท่ามกลางหมู่ดาวจะไม่มีความเหงา เข้ามากล้ำกลายเพลงนี้เพื่อเธอ มันเป็นของเธอรู้ไหม สัญญาจะดูแลเธอจากนี้ ตลอด ต่อให้โลกสลายหายไปกับตา ต่อให้ดาวบนฟ้า โลกเลือนห่างไกล ใจฉันให้เธอ มันเป็นของเธอรู้ไหม ทุกคำมันกลั่นออกมาจากหัวใจเราจะลอยข้ามฟ้า ท่ามกลางดาวจะไม่มีความเหงา เข้ามากล้ำกลายเพลงนี้เพื่อเธอ มันเป็นของเธอรู้ไหม สัญญาจะดูแลเธอจากนี้ ตลอด
ขอเสียงปรบมือให้กับทั้งสามหนุ่มของเราด้วยค่ะ
ยังยอดเยี่ยมไม่เปลี่ยนแปลงเลยนะครับสามหนุ่มจาก The Trainer รุ่นที่หนึ่งถึงสามของเรานะครับ
ตอนแรกคิดว่าจะเป็นน้องตัวเล็กนะคะ แต่ตอนนี้เนี่ยกำลังแตกเนื้อหนุ่มพอดีเลยนะคะ
ตอน trainer รุ่นนั้นก็อาจจะเล็กครับตอนนี้คือความเปลี่ยนแปลงที่เกิดขึ้นนะครับ เอาละครับเราจะไปตรงนู้นไหม
เชิญทางด้านนี้เลยค่ะ
เอาตรงนี้นะอ่าโอเคครับ
วันนี้นะคะในฐานะที่เป็นรุ่นพี่ที่มาเยือนบนเวทีแห่งนี้ มีอะไรอยากจะพูดให้กำลังใจกับน้องๆบ้างคะเชิญเลยค่ะ
ครับ สำหรับน้องๆนะครับ ถ้าสมมุติว่า ครับสำหรับน้องๆนะฮะถ้าสมมติว่า เราแพ้ เราก็อย่าท้อถอยครับ คนชนะเราก็พยายามทำวันนี้ให้ดีต่อไปเรื่อยๆครับ เราเราต้องพยายามทำวันนี้ให้ดีที่สุดครับแล้ววันหน้า เรารักกันมากๆนะฮะ ขอบคุณครับ
เดี๋ยวน้องไม่รู้ฮะขอโทษทีเดี๋ยวน้องไม่รู้ว่าชื่ออะไรเนี่ย บอกชื่อด้วยครับ
ผมเข้าปั้นนะครับ
นะ
ใครจะไปจำได้ ตอนมาเนี่ยยังเป็นเด็กอยู่เลย ตอนนี้โตเป็นหนุ่มซะละ หล่อซะด้วยใครเห็นด้วยขอเสียงหน่อยค่ะ อ้าว
เอาละ
หนุ่มน้อยคนต่อไปของเรา
เชิญเลยครับมีอะไรจะพูดกับน้องๆ
สวัสดีครับผมเนสครับ เอ่อผมก็ขอเป็นกำลังใจให้ The Trainer สี่ทุกคนครับ แล้วขอให้ทุกๆคนทำให้ดีที่สุดและสนุกที่สุดนะครับ ขอบคุณครับ
อ่าแล้วน้องไอซ์ว่าไงบ้างครับ
สวัสดีครับผมไอซ์นะครับก็ ไม่ว่าแพ้ชนะนะครับ มีค่าเหมือนกันครับ แค่เราชนะใจทุกๆคนก็พอครับ
คุณผู้ชมครับ เห็นไหมครับว่าวันเวลาเนี่ยทำให้พวกเขาเปลี่ยนไปนะครับแต่สิ่งที่เราเห็นจากโชว์เมื่อกี้เนี่ยมันทำให้เราแน่ใจได้เลยว่าเขากำลังเดินทางไปสู่ความเป็นศิลปินผู้ยิ่งใหญ่ในอนาคตจากจุดเริ่มต้นจากเวที The Trainer แห่งนี้ครับขอแสดงความยินดีกับทุกๆคนด้วยครับยังรักษาคุณภาพไว้ได้อย่างยอดเยี่ยมจริงๆเลย
ปรบมือให้กับทั้งสามหนุ่มของเราด้วยค่ะ ขอบคุณมากค่ะ ขอบคุณค่ะ
เอาละครับผมกำลังจะประกาศปิดโหวตแล้วนะครับถ้าใครจะรีบโหวตวินาทีสุดท้ายนี่รีบโหวตเลยครับก็อย่าลืมนะครับว่าทุกสายที่ เข้ามาเนี่ยหลังจากที่ผมประกาศปิดโหวตเนี่ยจะไม่ถูกนำมารวมในคะแนนที่สูงที่สุดและต่ำที่สุดนะครับ และผมคิดว่าตอนนี้เนี่ยก็ถึงเวลาอันสมควรแล้วนะครับ ผมขออนุญาตประกาศปิดโหวตอย่างเป็นทางการสำหรับวันนี้ครับ และในช่วงหน้านะครับเดี๋ยวเราไปลุ้นกันว่าใครจะได้คะแนนสูงที่สุดครับรอสักครู่ครับ